Hello everybody สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะครูฝ้ายจะมาสอนเรื่องเกี่ยวกับผักผลไม้ เรื่องเกี่ยวกับอาหาร อาการเจ็บป่วยและการให้คำแนะนำรวมไปถึงเรื่องเกี่ยวกับสัตว์ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้คำศัพท์กันนะคะคำศัพท์ ตอนแรกนะคะ เราจะมาเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับผักผลไม้กันนะคะคำแรกนะคะ grapes grapes ออกเสียง s ด้วยนะคะ grapes แปลว่าองุ่นค่ะ คำที่สองนะคะ ผลไม้นะคะ แตงโมนะคะ ออกเสียงว่า watermelon watermelon แปลว่าแตงโมค่ะ คำที่สามเป็นเรื่องเกี่ยวกับอาหารนะคะ ham ham แปลว่าขาหลังของสัตว์นะคะ ขาหลังของหมูนะคะ เรามาดูนะคะคำต่อไปนะคะ sweet sweet แปลว่าขนมหวานนะคะ ลูกอมนะคะ ต่อไป toast toast ขนมปังปิ้งค่ะ คำต่อไปค่ะ cereal cereal อาหารเช้านะคะ คำต่อไปค่ะ lollipop lollipop แปลว่าอมยิ้มนะคะ ลูกอม ต่อไป cookie cookie แปลว่าขนมคุกกี้นะคะ คำต่อไปค่ะ อาหารนะคะ sausage sausage ไส้กรอกนะคะ ต่อไปค่ะ hot dog hot dog แปลว่าขนมปังประกบไส้ไส้กรอกใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับอาการเจ็บป่วยนะคะ แล้วก็การให้คำแนะนำนะคะคำแนะนำแรกก็คือ do exercise do exercise แปลว่าการออกกำลังกายค่ะ ต่อไปค่ะ take a shower take a shower แปลว่าอาบน้ำค่ะ ต่อไปค่ะ clean teeth clean teeth แปลว่าแปรงฟันหรือทำความสะอาดฟันนะคะ ต่อไปค่ะ headache headache เป็นเรื่องเกี่ยวกับอาการเจ็บป่วยนะคะ ก็คือปวดหัวค่ะ อะไรที่ตามที่ลงท้ายด้วย ache นักเรียนจะสังเกตนะคะ แปลว่าการเจ็บป่วยนะคะ ต่อไป toothache toothache แปลว่าปวดฟันค่ะ ลงท้ายด้วย ache อีกแล้วนะคะ ดูนะคะ stomach ache stomach ache แปลว่าปวดท้องค่ะ ต่อไปค่ะ sore throat sore throat แปลว่าเจ็บคอค่ะ ต่อไปค่ะ อาการเจ็บป่วยอาการหนึ่งนะคะ cold cold นอกจากจะแปลว่าหนาวเย็นแล้วนะคะ อาการเจ็บป่วยจะแปลว่าเป็นไข้หวัดด้วยนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสัตว์นะคะ เรามาดูนะคะคำแรกนะคะ cheetah cheetah แปลว่าเสือชีตาค่ะ คำต่อไปค่ะ ostrich ostrich แปลว่านกกระจอกเทศนะคะ คำต่อไปค่ะ blue whale blue whale แปลว่าวาฬสีน้ำเงินนะคะ ต่อไปค่ะ เรามาดูนะคะ weight weight แปลว่าหนักค่ะ ต่อไปค่ะ hummingbird hummingbird แปลว่านก hummingbird เป็นนกขนาดเล็กที่สุดในโลกค่ะ ต่อไปค่ะ strong strong แปลว่าแข็งแรงค่ะ ต่อไปค่ะ heavy heavy แปลว่าหนักค่ะ light light แปลว่าเบาค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นดูในเรื่องของนะคะ สัตว์ดึกดำบรรพ์นะคะ mammoth mammoth แปลว่าช้าง แมมมอธนะคะ ต่อไปค่ะคำว่า saber-tooth cat saber-tooth cat ก็คือเสือเขี้ยวดาบนะคะเรามาดูคำต่อไปนะคะ Brachiosaurus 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 แปลว่าไดโนเสาร์คอยาวนะคะต่อไปนะคะ 1 million 1 million แปลว่า1ล้านค่ะคำต่อไปค่ะ fur fur แปลว่าขนค่ะแล้วคำสุดท้ายนะคะ plant plant แปลว่าพืชนะคะเรามาดูในแบบฝึกหัดของเรากันนะคะ ที่ครูฝ้ายให้นักเรียนทำนะคะ ในใบงานนะคะหน้าแรกนะคะ หน้าแรกนะคะ จงเขียนคำศัพท์ใต้ภาพให้ถูกต้องนะคะเรามาดูคำสั่งนะคะ จงเขียนคำศัพท์ใต้ภาพให้ถูกต้อง เรามาดูคำศัพท์กันนะคะ มีกี่คำเรามาดูกันนะคะคำที่หนึ่งนะคะ do exercise แปลว่าออกกำลังกายนะคะคำที่สอง cold แปลว่าไข้หวัดนะคะคำที่สาม sore throat sore throat แปลว่าเจ็บคอ 4 take a shower take a shower แปลว่าอาบน้ำด้วยฝักบัวนะคะ 5 stomach ache stomach ache ลงท้ายด้วย ache แปลว่าการเจ็บป่วยนะคะ ก็คือปวดท้อง ข้อ 6 นะคะ headache แปลว่าปวดหัว หมายเลข 7 นะคะ toothache ปวดฟัน และ 8 นะคะ clean teeth แปลว่าทำความสะอาดฟันนะคะ แปรงฟันนั่นเองนะคะคำที่ 1 do exercise ก็คือภาพที่ 2 นักเรียนเห็นไหมเติมค่ะ do exercise ตัว R เขียนแบบนี้นะคะ นักเรียนเขียนให้ถูกนะคะ do exercise ก็คือออกกำลังกายนะคะต่อไปนะคะ ข้อ 2 ใครขีดทิ้งนะคะ ข้อ 2 cold cold แปลว่าเป็นไข้หวัดนะคะ น่าจะภาพสุดท้ายนะคะ C O L D เป็นไข้หวัดนะคะคำที่ 3 นะคะ sore throat sore throat ก็คือเจ็บคอนะคะ ภาพนี้เลย S O R E เป็นวรรคค่ะ T H R O A T sore throat แปลว่าเจ็บคอนะคะนักเรียนดูคำนะคะคำต่อไปนะคะคำที่ 4 ค่ะ take a shower ก็คืออาบน้ำด้วยฝักบัวนะคะ take T A K E a shower เขียนไม่พอนักเรียนก็เขียนเลยมาแบบนี้นะคะ take a shower ก็คืออาบน้ำนะคะ ต่อไป stomach ache นะคะ ปวดท้อง stomach เนี่ยแปลว่าท้อง ache แปลว่าการเจ็บปวดนะคะ รวมกันแปลว่า stomach ache ปวดท้องนะคะ เขียนติดกันเลยค่ะ ยาวหน่อยนะคะนักเรียนดูดีๆ คำต่อไปนะคะคำที่ 6 ค่ะ headache คือปวดหัวนะคะ head แปลว่าหัว รวมกับ ache เขียนติดกันเลยค่ะ A C H E headache ปวดหัวนะคะคำที่ 7 ค่ะ toothache ปวดฟันภาพล่างนะคะ toothache นะคะ ปวดฟันนะคะ ต่อไปค่ะคำที่ 8 clean teeth C L E A N เว้นวรรคค่ะตัว A นะคะ ตัว A มีหางนะคะ แล้วก็ T E E T H clean teeth ปวดฟันนะคะไอ้ทำความสะอาดฟันหรือแปรงฟันนะคะ clean teeth นะคะอ่ะเรามาฝึกอ่านนะคะคำที่ 1 take a shower คำที่ 2 do exercise 3 stomach ache 4 sore throat 5 clean teeth 6 headache 7 toothache และ 8 cold นะคะอ่ะต่อไปนะคะ หน้าต่อไปนะคะ เรามาดูกันนะคะ หน้าต่อไปนะคะ จงเขียนประโยคให้สมบูรณ์นะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับอาการเจ็บป่วยนะคะ แล้วก็การให้คำแนะนำนะคะ What's wrong with you? What's wrong with you แปลว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ เวลาเราถามอาการเจ็บป่วยเนี่ย เราจะถามว่า What's wrong with you นะคะ อีกคนนึงจะตอบว่า I have แล้วตามด้วยอาการเจ็บปวดนะคะ คนแรกนะคะปวดท้อง นักเรียนก็เขียนว่า I have stomach ache เขียนติดกันเลยนะคะ I have a stomach ache อ่ะ you should should แปลว่าควร คุณควร คุณควรจะทำอะไร You shouldn't คุณไม่ควรนะคะ You shouldn't คุณไม่ควร มี n apostrophe t แปลว่าไม่ shouldn't แปลว่าไม่ควร You shouldn't eat sweet ก็คือไม่ควรกินของหวานนะคะเดี๋ยวจะปวดท้องได้นะคะอ่ะอย่าลืมใส่จุดนะคะ ใส่ full stop ด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่ 2 นะคะ What's wrong with you? เกิดอะไรขึ้นนะคะ I have และตามด้วยอาการเจ็บป่วยค่ะ ก็คือ sore throat I have a sore throat นะคะ S O R E เว้นวรรค T H R O A T แล้วก็ full stop I have a sore throat นะคะ ฉันเจ็บคอ อ่ะ you should นี่ไม่มี n apostrophe t แปลว่าควร you should อ่ะ ควรทำอะไรคะ ควรดื่มน้ำร้อนใช่ไหมคะ You should drink ใช้คำว่า drink นะคะ drink a hot อ่ะจะพูดแป๊บนึงนะคะ ใช้คำว่า have a hot drink นะคะ have รับประทาน have a hot drink ควรรับประทานเครื่องดื่มที่เป็นไงคะ ร้อนนะคะ hot นะคะ ร้อน You should have a hot drink นะคะอ่ะ ต่อไปนะคะ ข้อต่อไปข้อที่ 3 What's wrong with you? เกิดอะไรขึ้น ข้อนี้ก็ต้องเขียนค่ะ I have a toothache นะคะ I have a toothache ปวดฟันใช่ไหมคะฉันปวดฟันนะคะ ก็คือคุณไม่ควร shouldn't you shouldn't eat sweet ไม่ควรกินของหวานนะคะ เติม s ด้วย ไม่ควรกินลูกอมของหวานนะคะเพราะปวดฟันใช่ไหมคะ เป็นคำแนะนำเติมแล้วก็ใส่ full stop นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อต่อไป ข้อที่ 4 นะคะ เติมไม่ครบค่ะ What's wrong with you? เกิดอะไรขึ้น ใส่เครื่องหมายด้วยนะคะ เครื่องหมาย question mark นะคะ I have a headache ก็คือปวดหัวถูกไหมคะ ใส่ full stop ค่ะ I have a headache นะคะ You should คุณควรทำอะไรคะ เข้านอนใช่ไหมคะ You should go to bed คุณควรไปนอนนะ ปวดหัว อ่ะ เห็นไหมคะ เขียนตามครูเลยนะคะ ข้อ 5 What wrong เขียนประโยคคำถามกันค่ะ What wrong with you? เกิดอะไรขึ้น อ่ะ ตอบค่ะ I have a cold ก็คือเป็นอะไรคะ เป็นไข้หวัดนะคะ I have a cold แล้วก็ full stop ค่ะ I have a cold You should เป็นไงคะ เป็นไข้หวัดก็ต้องเป็นไง You should exercise นะคะYou should เติมคำว่า do หน่อยนะคะ do exercise You should do exercise ก็คือคุณควรไปออกกำลังกายนะคะ หรือก็คือนอนพักผ่อนก็ได้นะคะ ข้อนี้นะคะ ลองเติมนะคะ เกี่ยวกับอาการเจ็บป่วยและให้คำแนะนำเดี๋ยวเรามาดูข้อหนึ่งอีกรอบนึงนะคะ 1 What's wrong with you? I have a stomach ache. You shouldn't eat sweet. ไม่ควรกินขนมหวานนะคะ ข้อ 2 What's wrong with you? I have a sore throat. You should have a hot drink. ควรดื่มน้ำร้อนนะคะ ข้อ 3 What's wrong with you? I have a toothache. You shouldn't eat sweet. นะคะปวดฟันก็ไม่ควรกินของหวาน shouldn't นะคะ มี n apostrophe t ไม่ควรนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อ 4 What's wrong with you? I have a headache. ฉันปวดหัว headache. You should go to bed. คุณควรจะไปเข้านอนนะ แล้วข้อ 5 นะคะ What's wrong with you? เกิดอะไรขึ้น I have a cold เป็นไข้หวัดนะคะ You should do exercise นะคะ ก็คือคนควรที่จะไปออกกำลังกายนะคะ ป่วยนะคะ ก็คือ การเจ็บป่วยและให้คำแนะนำต่อไปเป็นเรื่องเกี่ยวกับคำศัพท์เกี่ยวกับสัตว์นะคะ เรามาดูคำที่ 1เขาให้คำว่าชีตาก็คือเสือชีต้านะคะ 2 heavy แปลว่าหนักนะคะ 3 ostrich แปลว่านกกระจอกเทศนะคะ 4 strong แข็งแรง 5 blue whale วาฬสีน้ำเงิน 6 hummingbird ก็คือนกตัวเล็กนก hummingbird หรือนกที่มีขนาดเล็กที่สุดในโลกนะคะ 7 weight แปลว่าหนัก 8 light แปลว่าเบา อ่ะคำที่ 1 ชีตาเสือชีตาเราก็มาเขียนค่ะ C H E E T A H ชีตาแปลว่าเสือชีตานะคะคำที่ 2 heavy แปลว่าหนักนะคะ ภาพไหนคะ ภาพนี้นะคะ ภาพล่างสุด H E A V Y heavy แปลว่าหนัก ต่อไปค่ะคำที่ 3 ostrich แปลว่านกกระจอกเทศนะคะ อยู่ข้างบนนักเรียนก็เขียนไปนะคะ O S T R I C H หางยาวนะคะ H หางยาวนะคะ ต่อไปข้อ 4 strong แข็งแรง ภาพนี้เลย S T R O N G strong แข็งแรงนะคะคำที่ 5 blue whale วาฬสีน้ำเงินนะคะ B L U E เว้นวรรคค่ะ W H A L E blue whale แปลว่าวาฬสีน้ำเงินนะคะคำที่ 6 hummingbird เขียนติดกันนะคะ humming Bird นะคะ B I R D hummingbird แปลว่านก hummingbird นะคะ ตัว H หางยาวนะคะ นกที่มีขนาดตัวเล็กที่สุดในโลก ต่อไป weight น้ำหนักนะคะเป็นรูปคนชั่งน้ำหนักนะคะ weight น้ำหนักนะคะ และคำสุดท้ายนะคะ light แปลว่าเบา L I G H T เดี๋ยวครูฝ้ายทวนให้อีกรอบค่ะ คำที่หนึ่งนะคะ blue whale blue whale คือวาฬสีน้ำเงินนะคะ ต่อไปนะคะคำที่สอง cheetah cheetah ก็คือเสือชีตาคำที่สาม ostrich ostrich คือนกกระจอกเทศคำต่อไปค่ะ weight weight แปลว่าน้ำหนักนะคะคำที่ห้านะคะคำต่อไปนะคะ strong strong แปลว่าแข็งแรงคำต่อไปค่ะ hummingbird hummingbird แปลว่านก hummingbird นะคะคำต่อไปค่ะ light light แปลว่าเบาค่ะ ต่อไปค่ะ heavy heavy แปลว่าหนักค่ะ นักเรียนในหน้านี้นักเรียนก็เขียนคำศัพท์นะคะ เติมให้ตรงกับรูปภาพนะคะ ต่อไปนะคะเขาบอกว่า จงหาคำศัพท์ทั้งหมด 8 คำครูฝ้ายหาให้คำหนึ่งแล้วก็คือคำว่า hummingbird ถูกปะอ่ะ วงกลมไปแล้ว hummingbird เรามาหาคำศัพท์เกี่ยวกับสัตว์นะคะ เรามาดูนะคะคำที่สองนี่อยู่นี่ค่ะ ชีตานะคะชีต้าแล้วก็ light เบา L I G H T เห็นไหมคะ อยู่นี้ แล้วก็จะมีแนวตั้งก็จะมีคำว่า blue whale ด้วยนะคะ blue whale ไม่ครบนะคะ แล้วก็จะมี ostrich O S T O S T R I C H เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว O S T R I C H T R เดี๋ยวเดี๋ยวคำนี้นะคะ O S T I C H ไม่ใช่นะคะ อ่ะ weight เว้นไปก่อนนะคะคำเมื่อกี้ weight อยู่ตรงนี้ค่ะ อ่ะ weight strong weight strong heavy 2 3 4 5 6 7 3เดี๋ยว3 4 5 6 7 8อ่ะ ostrich นะคะ O S T R แก้ค่ะ นักเรียนแก้ตัวอักษรค่ะ T R I O S T R I C H ตรงนี้นะคะ แก้นะคะTRICH นะคะ แล้วยังไงก็วงกลมค่ะ O S T R I C H นะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ มีแก้ ostrich นะคะ แก้ด้วยนะคะครบ 8 คำแล้วนะคะ ให้วงกลมนะคะ ให้ครบ 8 คำนะคะ มี hummingbird blue whale ostrich weight strong heavy cheetah แล้วก็ light ที่แปลว่าเบานะคะ ต่อไปนะคะ เป็นการเรียงประโยค จงเรียงประโยคให้ถูกต้อง ครูฝ้ายเขียนหมายเลขกำกับแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะฝึกเรียงประโยคกันนะคะ ข้อ 1 How much does a giraffe How much does a giraffe weigh? ความหมายในข้อนี้ก็คือ ยีราฟเนี่ยน้ำหนักเท่าไหร่นะคะ How much the a giraffe weigh นะคะ ยีราฟน้ำหนักเท่าไหร่นะคะ เรามาดูค่ะ How much เนี่ยแปลว่าเท่าไหร่ ยีราฟก็คือยีราฟนะคะ weight แปลว่าหนัก น้ำหนักนะคะ ยีราฟน้ำหนักเท่าไหร่นะคะ เป็นการถามประโยคคำถามนะคะ How much แปลว่าเท่าไหร่ ต่อไปค่ะข้อ 2 นะคะ เรามาเรียนประโยคค่ะ It weighs about 1,000 เกินศูนย์เกิน 1,000 กิโลกรัม full stop นะคะ ใส่ full stop It weighs about 1,000 กิโลกรัม มันหนัก 1,000 กิโลกรัมนะคะ weighs แปลว่าหนักนะคะ about ก็คือประมาณนะคะ ประมาณ 1,000 กิโลกรัมนะคะ ต่อไปค่ะ ดูข้อต่อไปข้อ 3 นะคะ which แปลว่าสิ่งไหน อันไหนนะคะ Which animal is the fastest question mark ค่ะ Which animal is the fastest สัตว์อะไรที่วิ่งเร็วที่สุดนะคะ fastest แปลว่าเร็วที่สุดนะคะ ก็คือ เรามาดูนะคะ ข้อต่อไปนะคะ It is the cheetah แล้วก็ใส่ full stop It is a cheetah มันคือเสือชีตานะคะ ชีตาเป็นสัตว์ที่วิ่งเร็วที่สุดในโลกนะคะ H หางยาวนะคะ นักเรียนดู อ่ะ ด้านบน Cool Fai ให้วงกลมคำศัพท์ 8 คำ ส่วนด้านล่าง Cool Fai ให้เรียงประโยคใหม่ให้ถูกต้องนะคะ อ่ะ เราไปดูหน้าต่อไปนะคะ หน้าต่อไปนะคะ เป็นการเติมคำศัพท์ใต้รูปภาพนะคะ เขาบอกว่าจงเขียนคำศัพท์ใต้รูปภาพให้ถูกต้องนะคะ เรามาดูคำแรกคำที่1 Brachiosaurus นะคะ ก็คือไดโนเสาร์คอยาว 2 แมมมอธนะคะ ช้างแมมมอธ 3 นะคะ ก็คือ saber-tooth cat นะคะ ก็คือเสือเขี้ยวดาบนะคะ 4 million million แปลว่า 1 ล้านนะคะ 5 fur แปลว่าขน 6 plant พืชนะคะ Brachiosaurus ก่อนคำแรกนะคะ Brachiosaurus เขียนให้ครบนะคะ Brachiosaurus นะคะ แปลว่าไดโนเสาร์คอยาว คำที่สอง mammoth mammoth แปลว่าช้างแมมมอธนะคะ M A M M O T H O T H mammoth นะคะ ช้างแมมมอธนะคะ คำที่สาม saber-tooth cat นะคะ saber-tooth cat นะคะ อยู่ตรงไหนเสือเขี้ยวดาบนะคะ เขี้ยวจะยาวๆแบบนี้นะคะ เสือเขี้ยวดาบนะคะคำยาวเลย S A B R E ขีดแดดค่ะ tooth ไม่พอต่อข้างล่าง tooth cat ต่อไปค่ะคำที่สี่ค่ะ million million แปลว่า1ล้านนะคะ ข้างล่างเลย M I L L I O N million 1ล้านนะคะ ต่อไปคำที่5 fur แปลว่าขนนะคะ F U R fur ขนนะคะ คือลูกหมีนะคะ ที่ชี้ไปที่ขนนะคะ fur fur คือข้อนี้นะคะ fur นะคะ ต่อไปนะคะข้อ 6 นะคะ plant plant แปลว่าพืชนะคะ P L A N T plant เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านกันนะคะคำที่1 plant plant พืชนะคะ พืชนะคะคำที่2 Brachiosaurus Brachiosaurus นะคะ Brachiosaurus เอาใหม่นะคะ Brachiosaurus ก็คือไดโนเสาร์คอยาวคำที่3 Saber-tooth cat Saber-tooth cat นะคะก็คือเสือเขี้ยวดาบนะคะคำต่อไป fur fur F นะคะตัว F นะคะ fur แปลว่าขนนะคะ F U R fur แปลว่าขน ต่อไปค่ะ mammoth mammoth แปลว่าช้างแมมมอธและคำสุดท้ายค่ะ million million แปลว่า1ล้านค่ะ ดูหน้าสุดท้ายนะคะ จงเรียงประโยคให้ถูกต้อง จงเรียงประโยคให้ถูกต้อง เรามาเรียงประโยคแล้วก็มาดูความหมายของประโยคดีกว่านะคะ ข้อหนึ่งนะคะ It live L หางยาวนะคะ It live in the ice age เขียนตัวพิมพ์ใหญ่เหมือนเขานะคะ ก็คือมันอาศัยอยู่ใน ice age นะคะ ice age คืออะไร ลักษณะเหมือนประมาณว่าถ้ำน้ำแข็งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นักเรียนเขียนประโยคนี้เลยค่ะ It live in the ice age นะคะ อยู่ในยุคน้ำแข็งนะคะ Ice Age นะคะ ก็คือยุคน้ำแข็งนะคะ เขียนหรือยังคะ ข้อ2นะคะ is live live แปลว่าอาศัยนะคะ is live live หางยาว is live in Jurassic Park ไอ Jurassic period นะคะ Jurassic period ก็คือมันอยู่ในยุคจูราสสิกนะคะ ก็คืออาจจะเป็นไดโนเสาร์นะ บาชิโอซอรัสก็ได้นะคะ บาชิโอซอรัสก็ได้นะคะ Is live in Jurassic period นะคะ ข้อต่อไป อย่าลืมใส่จุดนะคะ นักเรียนใส่จุดด้วยนะคะ ข้อต่อไปข้อ3 is weight weight แปลว่าน้ำหนักนะคะ is weight 7,000 กิโลกรัม มันน้ำหนักถึง 7,000 กิโลกรัมเลยนะ เติม s ด้วยแล้วใส่จุด full stop นะคะ ข้อ4นะคะ is was is was three เดี๋ยว is was about 3 เมตร 2 3 4 5 tall แล้วก็จุดค่ะ full stop It was about 3 meters tall มันสูงประมาณ 3 เมตรนะคะ น่าจะเป็นดูนะคะไดโนเสาร์นะคะ ต่อไปนะคะ Dino was on the earth earth แปลว่าโลกนะคะ Dino was on the earth 104 and 45 million Year ago ไม่พอต่อด้านล่างนะคะ Year ago แล้วก็ใส่ full stop ค่ะ Dino was on the earth 145 million years ago ไดโนเสาร์เนี่ยนะคะอยู่บนโลกของเรานะคะ 145 ล้านปีที่แล้วนะคะอ่ะอันนี้นะคะ Cool Fai ให้เรียงประโยคใหม่นะคะให้ถูกต้องนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนนะคะ ฝึกออกเสียงอีกหนึ่งรอบนะคะ ข้อหนึ่งนะคะ It live in the ice age มันอยู่ในช่วงยุคน้ำแข็งนะคะ ice age แปลว่ายุคน้ำแข็งนะคะ 2. It live in Jurassic period มันอยู่ในช่วงนะคะ ก็คือช่วงจูราสสิกนะคะ ต่อไปนะคะ มันอาศัยอยู่ในจูราสสิกนะคะ ต่อไปนะคะ It weighs 7,000 kilograms มันหนักถึง 7,000 กิโลกรัมเลยนะ อีกข้อ 4 นะคะ It was about 3 meters tall มันสูงถึง 3 เมตรเลยนะ สูงเท่ากับคนต่อตัว 3 คนนะคะ ต่อไปข้อ 5 Dino was on the earth 145 million years ago ไดโนเสาร์เนี่ยอยู่ในโลกของเราเนี่ย 145 ล้านปีที่แล้วนะคะอ่ะ อันนี้นะคะให้นักเรียนไปฝึกเขียนทำแบบฝึกให้เสร็จนะคะ แล้วก็ฝึกอ่านออกเสียงคำศัพท์นะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ See you again next time. Goodbye.